พูด
ตาล
<laughs>
คนสวย
เธอพูดเพราะ
น้อง
เออ
นี่แหละเดี๋ยวได้เรื่องแน่
ตาลพี่ไม่ได้บูบี้พี่พูดเรื่องจริงพี่สงสารร้านนะวันนั้นมากเลยอ่ะจนแม่ต้อยบอกว่าเราพาเจ๊ต้อยเข้าบ้านก่อนดีกว่า
เข้าบ้านไหม
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะเขาก็เก่งจริงเขาไม่พาเธอหรอก
เขากลัวเจ๊เหนื่อยเลยต้องพาเข้ามาเก็บก่อนโอ
โอ้มึงจะมาเก็บอะไรอย่างนี้ไม่ต้องให้เก็บหรอก
้
พี่ฟ้าต้นบอกว่า
เรามีสิทธิ์รู้เรื่องดีเลย
มาลีคนไทยใจดีจ้าขอบคุณจริงๆขอบคุณพี่มาลีมาก
โอ้ใช่จริงๆพี่ ส่งเสบียงนี่คือแบบส่ง
พาคุยกับเราหมดเลย
แบบจนแบบส่งจนบอกว่าไม่เอาไม่ต้องส่งไม่ต้องส่งเกรงใจมากๆเลย
ใช่ เกรงใจมันเยอะไปนะ
ใช
สวัสดีคุณยายออนคุณมุกดานี่จ้ะคุณไฮแลนด์บอกป้าไปรบด้วยกันไหม
่
มาสิ กูเอาแน่
<laughs> ใจเย็น
เดี๋ยวเขามารับนะ
เอาเลยกูเอาจริงๆกูไม่ได้เอาเล่นๆนะ
อ่ะคุณไฮแลนด์ส่งรถมารับเจ๊เลยเจ๊จะไปรบ
โอ้ยคนนี้เขาก็ดีนะกูไม่ได้พูดอะไรเลย
น้าไม่กลัวเขาเหรอ
ไม่กลัวเลยพี่ชายเราที่อยู่วัดน่ะ
เขามี น้าเขามีอาวุธนะเขามีอาวุธนะ
โอ้มีสิเราก็มี
นะมีอะไรนะมีอะไร มีปากบอกเลยมีปาก
ก็ไป
โอ้ยเหรอ
พระสั่งเราไว้หมดเลย
อะไรอา
เออ
จุนเจือเราหมดเลย
บัง อาบังอาบังสวัสดีนะจ๊ะพี่ตาหวานสวัสดีมาดามแซกบอกว่า
โอ้ยได้ เรื่องแน่
เจ๊เป็นคนประเทศอะไร
ประเทศไทยเว้ย
ร้องเพลงไทยให้ฟังหน่อย
เฮ้ย
กูไม่ร้องมึงจะเหรอ
เพลงชาติไทย
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
อ๋อสวัสดีเหรอ
อ่ะ10 กว่านาทีแล้วเราไม่ได้เจอกันนานนะหมอ
สวัสดี
โอ้ยคดี
จ๋า
WR
เรามาสวัสดีทุกคนที่รอดูนะก่อนเพราะทุกคนคิดถึงน้ามากเลยอ่ะ
เหรอใค รมาดูเราที่น่ารักหมดเลย
คนที่เขาเกลียดคนที่เขาเกลียดเจ๊น่ะ
เอ้ย
โอ้ไม่เกลียดกูหรอกมึงพูดอย่างนี้นะ พระสงฆ์พูดกันหมดเลย
นี่ สวัสดีก่อนคนที่มาดูเขารักน้ากันเออเขาสวัสดีหน่อยจ้ะ
เหรอโอเคดีมาก ขอสวัสดีทุกคนนะคะที่มีโชคแบบนี้ พูดกับเราแบบนี้ดีว่ามีโชคมาก
เขาบอกเขาคิดถึงนะเขาคิดถึง
โชคอะไร
เหรอโอเคดี
น้ากันเออ
โชคอะไรโชคอะไร
พระก็พูดกับเรานะกูไม่บอกมึงหรอก
สวัสดีคุณจูลี่คุณขวานโยโย่
โอ้ยเขาจะฆ่ามึงกันนั้นเลย
สวัสดี
บีบีสวัสดีบีบี
สวัสดีคุณยุ้ยยุ้ยนะคะคุณแม็กดีซีสมานบุรพานะคะคุณเฉลิมกิจนะคะพี่ธีรศักดิ์คุณมิ่งสายนะคะสวัสดีทุกคนเลยเขาถามว่าสาวเสื้อชมพูกำไลทองหายไปไหน
ไหนอะ
อยู่นี่
ใคร
ให้เขาดูซิกำไลอยู่ไหม
อยู่แล้วมาตอบมันมาอยู่นี่อยู่นี่มันจะอยู่ไหนล่ะ
ดู
มาสิมาพูดกันแล้วต่อสิพี่โน่เนี่ยเขาคุยอย่างรู้เรื่องเลย
นี่เขายังถามอยู่ด้วยว่าเป็นคนไทยแล้วร้องเพลงไทยได้ไหม
โอ้ยกูไม่ร้องให้มึงฟังหรอก
ไม่เพลงชาติ เพลงชาติ
พารู้เรื่องหมดนะ
ไม่ใช่ มันร้องไม่เป็น
เขาให้ร้องเพลงช
น้า
โอเค
าติ
หมอเป็นคนประเทศอะไร
ประเทศลาวประเทศอะไรเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวตั้งสติก่อนน้าหมอเป็นคนประเทศอะไร
ประเทศไทยนี่แหละ
อ๋อ
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
ตกลงว่าเป็นคนประเทศไทย
จ้า
เราเป็นคนไทยน้าหมอรักประเทศไทยไหม
รักค่ะ
รักค่ะโอเคเรามาร้องเพลงชาติไทยกัน
อากบบอกไส้ศึก
กูไม่สึกเหมือนมึงหรอกมึงให้จะแหกอก
เฮ้ย เออ เออ
โอ้ย คนดีคนดีมึงอย่าไปว่าเขาอย่างนี้นะ
เออ สวัสดีนะคะคุณสมประสงค์
พระสงฆ์พูดกับเราเลย
น้องคมสันครูตานะคะสวัสดีทุกคนเลยนะ
พูดอย่างเอาเรื่องเลยโอ้โหเต็มใจนิ่งเลย
สวัสดีทุกคนเลยนะหมอร้องเพลงชาติไทยให้ทุกคนฟังก่อน
จ้า
ประเทศ
เทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย
เป็น
เป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกเมืองด้วย
ด้วยไทยล้วน
โอ้ยลูกไม่
ด้วยไทยล้วน
ด้วยไทยล้วนไม้รักสมัคคีไทยนี่รักสงบแต่ครึ่งลมไม่ขาดเอกราชจะหาใคร
ไทย
ผมพูด
ไม่คงคี
ไม่ เราไม่เคยได้เลย
สละสละ
สละเรือทุกอย่างจะหามโอ้ย
จะหาอะไรหาอะไรทุกอย่างเป็นอะไรเป็นชาติ เป็นเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวมาก็เต็มเลย
สละเลือดทุก
โอ้ยไม่เคยเรา
สละเลือดแล้วนะสละเลือด
สละ
ทุกอย่างเป็นชาติพี่เฉลิมประเทศไทยชีวิตไทยชโย
ทุก ทะเล
อยากนาน
โอ้ย
พี่จอย
โอ้ย
เก่ง
ใหม่ร้องผิด
นี่นะ
ไม่
ร้องมั่วซั่วไปหมดเลย
กูไม่มัวเลยแต่มึงร้องให้ฟังอ่ะ
เขาใช่คนไทยหรือเปล่าพี่จอย่
ใช น้าหมอเป็นคนประเทศอะไรอีกทีนึง
เขาใช่ไหม
ประเทศไทยกูเป็นพยาบาล
อยู่จังหวั ดอะไรถ้าประเทศ
สิงห์บุรี
ว่าจังหวัดสิงห์บุรีมันมีในประเทศไทยจริงๆด้วย
โอ้ยเดี๋ยว พี่โนดผมจะมาแล้ว
อ๋อยังไงก็พูดถูกแล้ว
โอ้ยเสียลุงชิดจะมากันหมดเลย
ถูก พี่ภูเบศบอกว่าทุกคนครับที่เจ๊หมอหายไปจริงๆแล้วแอบไปแต่งงานมาจริงหรือเปล่า
ใครพูดไม่ได้แต่งกับใครเลย
เหรอ
มันพูดไม่รู้เรื่องอะ
ภูเบศไม่รู้เรื่องเลยเนอะ
คุณโฟเขียนว่าถ้าร้องแบบนี้จับเจ๊ไปอยู่เขมรเลย
อุ้ย
โอ้มวยจับกูสิ กูมีอะไรมึงก็จะรู้
มีอะไรเจ๊มีอะไรไหน
กูไม่ตอบหรอก
อ๋อไม่มีอะไรมีอะไร
บอกเขาไปมีอะไร
หรือมีอาวุธ
โอ้ย
เว้ยเดี๋ยวช่างบิน
พระสงฆ์พูดเลย ไม่ต้องไปรักเขาไม่บินกับมึงรักเขาพูดเลยโอ้ย
ใจเย็น คุณพัชรีบอกว่าร้องใหม่เหมือนเดิมไหมเจ๊
เสนอเน่า ไม่เหมือนเดิมหรอก โอ้ยเนาะโอ้ย
เออถูก
วันนี้เขาฟังรู้เรื่องนะ
พี่ตีห่าบอกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ ให้มันรู้ซะมั่งว่า
ดี
เจ๊เป็นคนประเทศอะไรขออีกหนึ่งรอบ
ประเทศไทย
ประเทศไทยถ้าเป็นคนไทยร้องเพลงชาติไทยและมีรางวัล
หุยสวัสดีคิงดอมวิอะไรอะอะไรอะหุยทำไม
ให้เฉพาะคนไทยที่ร้องเพลงชาติ
สีมันสวยอย่างเงี้ยไอ้เต้า
อ่ะ นะหมอประเทศ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเป็นประชารัฐหาไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกเมืองด้วยทุกเมืองไว้ ไม่ต้องหัวเราะอีดักดาน
ให้เขาร้องให้จบ
ได้ทุกเมืองไหม
ได้ทุกเมืองถึงไหนแล้ว
ดูมันหัวเราะ
เดี๋ยวหนูจัดการมัน
โอ้ยพี่โนดพูดกับตำรวจได้เลยนะ
เอาตั้งแต่แรก เอาตั้งแต่แรกเดี๋ยวจะไม่หัวเราะอ่ะหนูจะปิดปากหนูจะปิดปาก
เอาใหม่ เงียบ อุดปากอุดปากไว้
หนูจะปิดปากไว้
นะหมออันนี้คือรางวัลของคนไทยที่ร้องเพลงชาติได้
อุ้ยทำไมพี่จอยให้แหวนเขาสวยขนาดนั้น
ต้องให้แหวนเพราะว่าเป็นคนไทย
มัน ไม่มันใหญ่ไป
ไม่ใหญ่
มึงไม่ต้องใหญ่ละมึงจะใหญ่กับกูเหรอ
โอ
เอ้ยคน้อื่นเขารู้เรื่องกันหมด
ย
แจง
เพราะเขาเป็นคนดีอะพาพูดอย่างนี้เลย
น้องพัด จ๋าแจงไลฟ์อยู่ V1
เขารู้เรื่องกันหมด
V1 นะจ๊ะ V1 นะ
อ่ะเดี๋ยวหนูจะปิดปากหนูจะไม่หัวเราะแล้วจริงๆอ่ะ
เงียบปากไปก่อน
ให้เขาร้องก่อนอ่ะ
สวัสดีคุณพอแล้วคุณผูกพันนะคะ
มึงไม่ต้องมาพูดอย่างนี้ล่ะ ปากจัด
คุณ AB นะคะ จะให้จูนคีนี่เดี๋ยวรอสักครู่นะ ให้แจงสงบปากก่อนนะ
อืม
เราจะให้คนไทยอย่างเจ๊ต้อยร้องเพลงชาติได้ฟัง ประเทศไทย
ไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐหาไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกเมืองด้วยไทยรวงไหมรับสมัครคีหาไทยทุกไทยทุกส่วน
ด้วย เออ
นี่จะมาลง
ไทยนี่รัก ไทยนี่รักอะไร ไทยนี่รัก
สงบ
เออแต่
แต่ถึงลมไม่ขาดเอกราชจะหาไว้ไม่ได้เลย
จะหาไว้ไม่หาได้สิ
ไม่ต้องหัวเราะอีบ้าบอคอแตกเนี่ย
นะหมอ
พี่โรดบอกจะเอาเรื่องเลย
นะหมอ ไม่ใช่ ตอนนี้เรากำลังหน้าสิวหน้าขวาน เอกราชเราไม่ให้ใครคมคี นะหมอ
หาไม่ได้
หาได้สิ
มึงว่าเขานี่บ้าบอคอแตก
เราต้อง นะหมอ
เดี๋ยวพี่โนดเอาจริงแน่
นะหมอ เดี๋ยวความมั่นคงเขาจะมาจับนะหมอนะ ถ้านะหมอร้องอย่างเงี้ย
มาสิมาสิ
ไม่ได
โอ้ยกู้เป็นพยาบาลนะพารู้เรื่องหมดนะ
เขาหาได้ใครบอกเขาหาไม่ได้
โอ้ไม่ต้องมาพูด
นะหมอเดี๋ยวความมั่นคงเขาจะมาจัดการนะหมอนะนะหมอร้องเพลงชาติไม่ถูกเนี่ย
ไม่ต้องหรอกนะ
เอกราชเราหาได้ ใครก็ข่มขู่เราไม่ได้นะหมอ
คิงดอมบอกว่าเริ่มไม่เป็นมงคลแล้วนะป้า
มึงเนี่ยจะไม่เป็นมงคล
ไม่ได
มึง้ จะเอาอะไรได้ล่ะ
ได้
พาพูดกับเราหมดเลย
นี่ อันนี้คือรางวัลของคนไทยคนเก่งชื่อว่าเจ๊ต้อย
เขา ร้องผิดไปจะให้เขาได้ไงอะ
เอาทำไมไม่ได้ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะให้เพราะว่า
ให้ทำไมไม่ให้ทำไม
โอ้กูเป็นพยาบาลนะ
ไม่ให้
ไม่ให้มึงก็ลองดูสิ
โอ้ยมีคนถามเอ้าใครเนี่ย
กูคน
ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไรบอกเข้าไป
รัตนาห่อเล
ตัวจริงไหมตัวจริงไหม
อ๋อ
ตัวจริง
วันนี้อายุเท่าไหร่
20 กว่า
เมื่อกี้23อยู่
โอ้โห
โอ้เหรอ
เลย อ๋อ20แล้วเหรอ
โอ้อยู่ใกล้บ้านเนี่ย
คุณ พ่อบอกว่า PLE บอกว่าสอนป้าร้องให้ถูกทีครับ
เขาเยอะแยะ เรื่องของกูไม่เรื่องของมึง
สอนหลายรอบแล้ว
เนาะเรื่องโน้นคณัญญาเขาจะพูดอย่างนี้เลย
สวัสดีลุงปอคุณต้าคุณนำ
โอ้ ชีวิต้จริงมีหมด
คุณสมศักดิ์บอกว่าเขมรปล่อยตัวมาแน่เลยร้องเพลงชาติไม่ได้
เดี๋ยวพี่โนดมาหมด กูไม่ได้ปล่อยแล้วเขาบอก เขาก็ไม่ปล่อยมึง
ไม่เจ๊
ปวดหัว
โอ้มึงอย่ามาแต่งเรื่องอย่างนี้เลยนะ
ทำไม
โอ้ย
ถึงร้องไม่ได้เขาถามทำไมถึงร้องเพลงชาติไม่ได
โอ้ย
สวัสดีพี่ธนงศักดิ์นะคะ
้
คุณวิสิทธิวงศ์พี่ลุงทิวา
เดี๋ยวมึงแต่งเรื่องนะ
คุณนานานะคะ
บ้านเรารู้เรื่องกันหมด
คุณณัฐริกาด้วยบอกนี่ เพลงชาติเวอร์ชั่นป้ารัตนาใช่ไหม
โอเค
ขออีกรอบนึงแล้วเอาแหวนไปเลยเอาแหวนไปเลย
ทำไมนะ
เราต้องมีรางวัลให้คนไทยคนเก่ง
โอ้ยทำไมใจดีอย่างนี้นะ
วันนี้แหวนน่ะสีสวยมากเลยนะแล้ววันนี้แหวนวงใหญ่ด้วยนะ
มึงไม่ต้องจับหรอกเขาหยิบมือจับทำไมอะ
หนู นี่ดู
ให้มันยืมดูมันไม่ได้
โอ้โห
นะหมอร้องเพ่ลงชาติไทยให้ทุกคนฟังให้ชื่นใจ
นี โอ
ทำไมอะ
หน่อย
้ย
ให้ชื่นใจประเทศ
เทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลโดยไทยล้วนไม้รักสมัครคีไทยนี่รักสงบแต่ถึงโลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี
นี่สละเลือด
นี่ ทุกอยากจะหามไว้ไม่มี
ทะเลิงทะเลิง
เธอเหลือประเทศไทยตอนนี้ จะดูอีนี่สิ
อะไรทะเลิงประเทศ
นี่แหละเป็นเพราะเราร้องอะไรเนี่ย
ทะเลิงประเทศชาติไทย
ชีวิตจิตใจชโย
โอ้ ชีวิตจิตใจชายโยเอารางวัลไปเลยเจ๊ต้อย
ทำไมพูดคำนี้
ร้องผิด
ไป ไปเถอะ
มึงร้องถูกมึงก็ร้องไปสิอีบ้าบอคอแตก
อ๋อ อ่ะให้ต้องขอบคุณก่อน
โอ้เธอขอบคุณนะ
อ่ะขอบคุณก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รางวัลไปร้องเพลงชาติเพราะมากเลย ใส่ไปเลย
โอ๊ยมีอะไรดีๆจะให้เธอคนอื่นไม่ให้หรอก
ปาลิสาบอกว่า ปาลิสาบอกว่าไปอยู่เขมรมาแน่เลยร้องเพลงชาติไม่ถูกเนี่ย
กูไม่ได้อยู่เขมรอย่างมึงหรอก
เออ
มาแต่งเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นบ้านเราพูดหมดเลยโอเค
นี่ใส่แหวนก่อนใส่แหวน
WR เขาชมแล้วเขาบอกเลิศมากเลยเจ๊เลิศ
โอเค กูเลิศมึงไม่เลิศมึงก็อย่าพูด
น้องสมประสงค์พวกพี่ไปพักฟื้นฟู
เดี๋ยว พี่นายพูดหมดเลย
ดวงตากันมานะจ๊ะ
ชอบแชทบอกว่าส่งกลับเขมรด่วน
ไม่ต้องแต่งนะ
อ๋อได้ เราละสีส้มบอกว่าให้ป้า
พารู้อีกกับปากกูนะ
อวยพรทหารไทยหน่อยจ้า
อ๋อ
มีทหาร
กูไม่อวยให้มึง
อวยพรทหารไทยทุน
โอ้ยนั่นน่ะสิจะมาอวยให้มันน่ะอีเนี่ย
มี เดี๋ยวมีทหารไทยรับ
โอ้ย
โอเค
ชมป้าเยอะอ่ะ
จริงเปล่า
ใช่เขาบอก
นะหมอตอนนี้เรามีวีรบุรุษของชาติไทยเป็นทหารที่อยู่ชายแดนคอยปกป้องความปลอดภัยให้ประเทศเรา
จ๋า โอเค
นะหมออวยพรแล้วขอบคุณเขาหน่อยจ้า
ขอพระอวยพรเรานะแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่เกิดอะไรขึ้นอย่างนี้
ไม่ใช่ให้เกิดขึ้นอย่างนี้ไม่เอาให้อวยพรทหารไทยให้ปลอดภัยให้พระคุ้มครองไหนอวยพรสิ
อะไร โอเค เอาให้อวยพรทหารไทยพูดอะไรไงล่ะ
อ่ะนะอวยพรตามใจนะเลยให้ทหารไทยที่ช่วยรักษาชีวิตนะเอาไว้เนี่ย
อ๋อ ให้ทหารไทยช่วยชีวิตรักษาเราให้ดีเลิศค่ะ
ให้ทหารไทยปลอดภัยด้วยไหม
ปลอดภัยด้วยอีนี่ไม่ต้องปลอด
อ้าวอ้าวเจ๊หยาเจ๊หย
อ้าว
กูไม่อยากนะอย่างปากมึงเหรอ
า สวัสดีโหฮีสวัสดีคุณธนาว
พี่โนดมาพูดกับเราต่อเลยิ
ทย์
สวัสดีนะคะพี่เพทายนะคะพี่เพทายสวัสดี
จากมียศนาวัฒนาอะไรมาโนด
น้องเกรซด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะ
สวัสดีฟิล์มไม่ได้
คมสันเอ๋ยต้องปิดหน้าแจงเอาไว้เพราะว่าเขาเห็นหน้ามันปุ๊บเขาขึ้นปั๊บทันทีเลย
อยากคิงเอาว่าอยากให้เจ๊อวยพรพลตรีมาลีโสเจียตาหน่อยแจง อวยพรหน่อย
จะอวยให้มึงทำไม ฝากพูดดูนะ
เขาไม่อวยอ่ะ
อ๋อ
กูไม่อวยตลอดทุกเมืองเลย
นี่พี่ตีหาเขาบอกว่าเขาให้อวยพรทหารนะไม่ได้ให้อวยพรตัวเองอวยพรตัวเองทำไมอ่ะ
อุ้ยก็ไม่อวยพรมันนี่แหละไม่ได้ตัวเองหรอก
เจ๊เมื่อกี้เจ๊อวยพรตัวเองอะสิใช่เปล่า
มีไม่อวยหรอก
ไม่อวยเหรอ
เขาให้อวยพรทหารก็อวยตัว
ค่ะ
นี่ทุกคนถามว่าตอนนี้เจ๊สบายดีไหม
เอง
เฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนดรู้มึงตายแน่
นะหมอ นะหมอตอนนี้นะหมอสบายดีไหม
สบายดีจ้ะ
แข็งแรงดีไหมเหนื่อยไหม
แข็งแรง ไม่เหนื่อย
ปากยังแจ๋วเหมือนเดิมไหมเขาถาม
แจ๋วเหมือนเดิมพูดเรื่องอะไรดีๆ
เออ
โอ้ย คนพูดกับเราเยอะเลย
สวัสดีน้องสวัสดีฟุกหน้าเฮพี่
สวัสดีนะจ๊ะน้องสิบสิทธิคมสวัสดีนะตาเมืองต้อยมากเลยครับ
ใคร
ตาเมืองต้อย
ใครพูด <laughs>
มีภาษาเป็นของตัวเองด้วยเหรอ
ผม
คุณ
ไม่มีอะ
ประกาศบอกว่าเจ๊ยังไม่คืนเงินผมเลยครับช่วยทวงให้หน่อยครับอ๋อ
มึงจะคืนอะไรล่ะ
โอ้โหเจ๊ไม่ไลฟ์มาเดือนหนึ่งเที่ยวยืมเงินเขาอีกแล้ววะ
ไปยืมอะไรเงินมึงล่ะ
คุณประกาศมันก็จะมาทวงทำไมเนี่ย
ทวงตรงไหนเมื่อไหร่ยังไง
เขามาทวงว่า
โอ้กูเป็นพยาบาลกูรู้ดีนะ
ไม่แล้วเจ๊ได้ไปเอาเงินเขาไหมล่ะ
โอ้กูจะไปเอาเงินมึงไหมล่ะ
เอาก็เขาหนูถามเจ๊ว่าเจ๊ไปเอาเงินเขาหรือเปล่า
เออมึงอย่าพูดเงินมึงกูก็ไม่หยิบเลย
โอ้โห
สวัสดีนะคะพี่ทูอโปเบบี
โอ้ยพี่โนดพูดไว้เลย
้ คุณณัฐลิกาบอกว่าป้าขอสร้อยที่คอได้ไหม
ใครพูด
ขอสร้อยที่คอได้ไหม
เวลาเขาพูดเขาถามมาฟังดิฟังสิไม่ได้จะหันมาด่าแต่ TikTok อย่างเดียว
เดี๋ยว
โอ้กูจะด่ามึงคนเดียวนี่แหละ
เราขออนุญาต
อย่ามาพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โนดเขาพูดกับเราหมดเลย
อ๋อเราขออนุญาตบล็อกนะคะบล็อกนะคะพวกหนอนนะคะขออนุญาตเอาออกก่อนนะคะบล็อกไปเลย
คุณวันแรกก็มีเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่มันอย่างนี้แหละเป็นธรรมชาติ
พี่ครับโรงงานน้ำพริกเป็นยังไงมั่งครับ เฟรม
เฟรมปิดไปแล้วโรงงานน้ำพริกแต่มันยังมีอยู่แหละถ้าใครสนใจน้ำพริกก็ยังสั่งได้นะคะ6รสชาตินะคะเพราะว่าวัตถุดิบมันยังมีอยู่นะคะเราตั้งใจว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะส่งไปให้ทหารได้ชิม น้ำพริกฝีมือป้ารัตนาอยู่นะ
สวัสดีคุณพรพานคุณอู๋คุณติ๊ก KM สวัสดี KM เขาบอกป้าสวัสดี
โอ
คุณจะสวัส้ดีใครล่ะ
เขาสวัสดีเจ๊บอกป้าสวัสดี
ไม่ต้องมาสอนอย่างนี้นะอีปากอีเลอเลิศ
โอ้ยใจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอนี่ก่อน
เดี๋ยว
สวัสดีครูแซนจ้
พี่โนด้
โอ
า
เดินมาแล้วถือปืนอะไรมาแล้ว
ย คุณกุลบุตรอ๋อคุณกุลบุตรเหรอคะคุณกุลบุตรบอกว่าสวัสดีครับป้ารัตนาป้ากุลบุตรเป็น FC ป้านะครับแต่แกเสียชีวิตไปแล้วเมื่อวันที่17มิถุนาที่ผ่านมา จะดูป้าทุกวันเลยครับดู7นาทีก็มีเสียงหัวเราะและมีความสุขมากป้าช่วยพรให้ป้ากุลบุตรไปสู่ อ๋อ จำชื่อนี้ได้อยู่เป็น FC ที่เข้ามาเม้น อ๋อแค่เสียชีวิตแล้วหรอโอ้ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
โอ้โหขอแสดงความเสียใจด้วยนะ
น้าหมอจ๋าขออวยพรให้น้าช่วยอวยพรให้ป้ากุลบุตรไปสู่สุคติหน่อยได้ไหม
จ๋า ได้
อวยพรหน่อยจ้า
ขออวยพระพรให้เกิดขึ้นเป็นอุทาหรณ์ที่ดีงามเลยค่ะอย่าเลอะเลิศเลยให้ดีงามจริงๆเป็นชีวิตที่จริงภาคให้จริงใจด้วย
ป้าขอให้ป้ากุลบุตร
ขอให้กุลบุตร
ขอให้ป้ากุลบุตรโอเค
สู่ สุคตินะจ๊ะ
สุขตินะจ๊ะ และเป็นจริงหมดทุกเรื่องค่ะ
ค่ะนะจ๊ะยังไงขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะครอบครัวของป้ากุลบุตรนะ
คุณจักรีบอกว่าติดตามป้าป้าได้เจอลูกๆหรือยังจ๊ะเจ๊มีลูกคนเดียวนะแล้วเจ๊ยังไม่ได้เจอนะจ๊ะ
โอ้ยอย่าพูดเลย
ใช่ อ้าวแจมีคนมาทวงเงินเต็มไปหมดเลยทำยังไงดี
โอ้ นี่
สารพัดคน
หยุดไลฟ์ไปเดือนนึงเธอเที่ยวยืมเงินกันไปทั่วเลยคุณรัตนา
กูจะไปยืมใครล่ะ
เนี่ยพี่ภูเบศกับคุณสุทธิพงศ์บอกเจ๊ไปพี่ไปยืมเงินพี่ภูเบศ 30,000ยืมคุณสุทธิพงศ์อีก
โอ้โห
กูไม่รู้
5,000
โอ้โห
เรื่องเลยโว้ย
35,000ไปทำอะไร
โอ้กูไม่รู้เรื่องนี่มึงรู้ได้ไหมอี
เอาเงินไปทำอะไร
หน้าอกแหก
เอา
เอออีหน้าอกแหก
อุ้ยพี่จอยเขาเยอะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่โนดพูดไว้เลยนะมีอะไรอยู่ในมือหมดแล้ว
สวัสดีเสียโบส